วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาบอกเกษตรกรครับ ขนาดผมยังตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่าวันนี้ปุ๋ยของ Join and Coin มีน้องใหม่ครับ นั่นก็คือปุ๋ยเคมีสูตร สิบสอง สี่ สี่ ปุ๋ยตัวนี้นะฮะ นับว่าเป็นปุ๋ยแบบไฮบริดครับ เพราะว่าเรามีอินทรีย์วัตถุสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอินทรีย์วัตถุนี้นะครับผลิตมาจากมูลค้างคาว ถ้าเราประทับใจปุ๋ยของ Join&Coin เจริญอินทรีย์พันธุ์สีน้ำเงินที่เป็นมูลค้างคาวแล้วเราก็อันนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยได้เคลือบเม็ดปุ๋ยด้วยธาตุอาหารที่มันทวีคูณเพิ่มมากขึ้น ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วมากขึ้น ฟื้นตัวได้ดีมากขึ้น เห็นผลได้เร็วมากขึ้น เพราะมีธาตุอาหารที่สูง ผลลัพธ์ไม่แพ้กับปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดเลย แถมอีกอย่างหนึ่งครับ เขายังมีอินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์ คอยบำรุงดิน บำรุงระบบนิเวศให้กับต้นไม้อีกด้วย ทำให้ต้นไม้เนี่ยได้กินปุ๋ยตลอดทั้งปี เพราะระบบนิเวศเหล่านี้แถมจุลินทรีย์เหล่านี้จะช่วยผลิตธาตุอาหารที่อยู่ในดินน่ะให้กลายมาเป็นสารอาหารสำหรับต้นไม้ ต้นไม้มันก็เลยจะกินปุ๋ยได้นานมากขึ้นกว่าเดิม เห็นผลดี เห็นผลเร็ว แถมอยู่ได้นาน เพราะมีอินทรีย์วัตถุ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีจุลินทรีย์อีกด้วย ถือว่าเป็นปุ๋ยไฮบริดเลยนะฮะ ที่สอดผสานร่วมกันระหว่างปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ ดูแลทั้งต้นไม้ แถมยังดูแลระบบนิเวศของต้นไม้อีกด้วย แนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ลองใช้ ลองใช้ด้วยตนเองครับ แล้วต้นไม้จะบอกพี่น้องเกษตรกรเองครับว่าปุ๋ยนี้คุณภาพดีแค่ไหนจากผลลัพธ์ที่เพื่อนๆจะได้เห็นหลังจากที่ได้ลองใช้ปุ๋ยตัวนี้ครับ